กล้ามเนื้อช่วงบนมีความสำคัญยังไงต่อการวิ่ง ถ้ามองโดยภาพแคบๆนะครับการวิ่งเราก็ใช้ขาในการวิ่ง ซึ่งแน่นอนว่ากล้ามเนื้อช่วงขาก็จะต้องแข็งแรง แต่ทีนี้นะครับถ้ามองโดยละเอียดแล้วนะครับ กล้ามเนื้อแกนกลางและกล้ามเนื้อช่วงบนนั้นมีผล มีความสำคัญต่อการวิ่งอย่างมาก โดยเฉพาะนะครับกล้ามเนื้อส่วนที่คนเรามักมองข้ามนั่นก็คือกล้ามเนื้อบริเวณ หลังและแขน เรามักจะได้ยินนะครับ ว่า กล้ามเนื้อแกนกลางนะครับเป็นกล้ามเนื้อส่วนที่สำคัญในการวิ่งซึ่งตรงนี้เรารู้กันอยู่แล้วนะครับเพียงแต่แค่ว่า กล้ามเนื้อบริเวณ หลังและก็แขนเนี่ยมันมีความสำคัญยังไง อธิบายให้เห็นภาพเห็นภาพง่ายๆนะครับก็คือ เรา วิ่งหนึ่งกิโลเนี่ยเราก้าว กี่ก้าวเราก้าวประมาณ หนึ่งพัน ก้าว เราก็ต้องแกว่งแขน หนึ่งพัน ครั้ง ซึ่งถ้ากล้ามเนื้อแขนเราไม่แข็งแรงนะครับ มันก็ทำให้เราปวดเมื่อยนะครับแล้วก็ไม่มีแรงในการเหวี่ยง หรือบางคนนะครับพอแหละแขนไม่มีแรงนะครับเราก็ใช้ในใช้การบิดไหล่แทน ซึ่งตรงนี้แหละครับมันเลยทำให้เราไป ส่งผลกระทบไปถึงกล้ามเนื้อแกนกลาง คือมีอาการวิ่งแล้วก็บิดไปบิดมานะครับ แล้วก็ส่งผลไปถึงอาการจุก อ่าหรือทำให้เกิดอาการบาดเจ็บเพราะว่า ศูนย์ถ่วงเราไม่นิ่งแกนกลางเราไม่นิ่งฉะนั้นนะครับนอกจากความสำคัญในการในกล้ามเนื้อแกนกลางแล้วนะครับกล้ามเนื้อ มัดที่ต้องออกกำลังกาย กันไว้บ้างนะครับก็คือกล้ามเนื้อแขนและบริเวณหลังนะครับ เพราะว่าถ้าโดยเฉพาะคนที่วิ่งไกลขึ้นเรื่อยๆนะครับอย่างระดับมาราธอน เราแกว่งแขน สี่หมื่น กว่าครั้งนะครับในการวิ่งมาราธอนหนึ่งมาราธอน ฉะนั้น เราต้องฝึก แบ่งส่วนแบ่งเซตมาออกกำลังกายมาสร้างความแข็งแรงให้แขนบ้าง เพราะว่าพอถึงจุดหนึ่งนะครับเราจะรู้เลยว่าการใช้แขนนั้นสำคัญไม่ต่างกับการใช้ขาเลย เมื่อเราดึงแขน ขาก็จะก้าวไปด้วย เราไม่ขยับแขนเราเริ่มหมดแรงแขนขาเราก็จะไม่มีแรงในการก้าวไปด้วย ถ้าแขนดึงแรงดึงเร็วขาก็ก้าวแล้วก้าวแรงแล้วก็ก้าวเร็วนะครับมันเป็น อวัยวะที่สัมพันธ์กันนะครับฉะนั้นแล้วนะครับ แขนก็ต้องมีแรงด้วยและมีความแข็งแรง ฝึกใช้แขนนะครับ ไม่ได้ใช้ไหล่ในการวิ่ง ในการวิ่งเราจะใช้ไหล่เพียง สิบเปอร์เซ็นต์ อีก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ จะเป็นการดึงแขน ซึ่งทำไมเราถึงถึงบอกว่าต้องใช้ไหล่ สิบเปอร์เซ็นต์ แน่นอนครับ เราไม่ใช้ เราไม่ดึงแขน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราจะมีอาการบิดไหล่อยู่นิดหน่อยนะครับ เป็นธรรมชาติ เป็นการบิดแบบไม่ ไม่ได้ทำให้เกิด เอ่อ ภาระของร่างกาย แต่เป็นการสร้างแรงเหวี่ยงในการเคลื่อนที่ไปข้างหน้า ฉะนั้นนะครับ นี่ก็เป็นความสำคัญของกล้ามเนื้อส่วนบนนะครับ ใครที่รู้สึกว่า เออ ตัวเองวิ่งแล้วยังบิดไหล่อยู่ หรือวิ่งแล้วยังมีอาการปวดไหล่ปวดแขน ยังเก็บแขนอยู่ข้างลำตัวอยู่ไม่มีการดึงแขน ก็ลองเอาไปฝึกนะครับ ฝึกดึงแขน แล้วก็บอดี้เวทในส่วนของกล้ามเนื้อช่วงบน กล้ามเนื้อแขน กล้ามเนื้อไหล่ดู แล้วมันจะทำให้การวิ่งของคุณนั้นนะครับ สวยขึ้นด้วยนะครับ โอกาสบาดเจ็บทุกส่วนของคุณก็จะน้อยลง เพราะว่าภาระในการรับน้ำหนักนะครับ แรงบิดต่างๆนะครับ ก็จะน้อยลง ซึ่งในคลิปนี้นะครับ ก็จะเป็นท่าบอดี้เวทที่สามารถทำได้ไม่ยากนะครับ ก็ทำที่ไหนก็ได้ ก็ใครที่อยากจะบริหารกล้ามเนื้อแกนกลาง กล้ามเนื้อหลัง หรือกล้ามเนื้อแขนนะครับ ก็ลองเอาไปปรับใช้กันดูได้นะครับ เพราะว่าท่าพวกนี้นะครับ ก็เป็นท่าที่ เอ่อ ไม่ได้ยากอะไรมากนัก สามารถเลือกท่าที่ตัวเองพอจะทำได้นะครับ ค่อยๆทำไป ค่อยๆเพิ่มจำนวนครั้ง จำนวนเซตไปนะครับ สร้างความแข็งแรงในกล้ามเนื้อส่วนต่างๆเหล่านี้ แล้วการวิ่งของคุณนะครับ การวิ่งของเรามันจะดีขึ้นแบบที่เราคิดไม่ถึงเลยทีเดียว